สวัสดีค่ะสลัก แมคโคร ใส่น็อตขันไว้ข้างหนึ่งอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่มันขาด มันก็เลยหลุดออกมา แต่มันไม่ได้หลุดแบบหลุดออกมานะมันแค่ อะไรนะ ถลนหรือเปล่า <laughs> ถลนออกมาเบิ้งนะประมาณสักคืบแหละแต่ก็ตีเข้าไปแล้วอ่ะคอยดูว่าหัวหน้าจะใส่นั่นนะจะใส่น็อต นั่นน่ะขันไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหาน็อตไอ้ดีๆหน่อย น็อตอย่างหัวหน้าถือนั่นน่ะค่ะเห็นไหมเมื่อกี้นะนั่นแหละมันขาดไปแล้วอันนี้เอาตัวใหม่มาใส่ ป้องกันไว้ก่อนเนาะ มันจะได้ไม่ รูดออกมา
เอาน็อตมาลงมันเนาะ อันนี้น็อตห่างบ่
นี่ไอ้พ่วงมาหรอ นี่ไอ้พ่วงเออเอาไอ้พ่วง เออไอ้พ่วงอยู่ข้างมือนั่นล่ะ
เดี๋ยวไปพวกนี้ป่ะ
ได้หรอ
ไอ้เนี่ยพอมั้ย เดี๋ยว ครับนั่นจะผู้หาวะครับ นี่แม่ เอาวะ ผู้หาเนี่ย
เจ้าได้แบกเฮ้ยนี่
ไป ทางผู้แบกนะ เออนั่นแหละ
ลงหูนี่ ว่างยังเลี้ยงขายกันเลย
<laughs> โอ้โห มากเห็นยังมากใจเย็นใจเย็นโอ้ อ๋ออยากตีกอล์ฟ <laughs> โอ้ย
ได้กับพูดหมดเลย นี่เอามาใส่ตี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 
เออของกันหน่อยตีเลย
ลงลงลง ลงไป นี่เอาเนี่ย
จับว่า
อ่ะ
จับว่า
อ๋อ
จับเอา
มาจับ เออ
มีผลงานบ่
นะ พอ
โอ้ยไปแล้ว
โยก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 
อันนี้ติดอันนี้ติด มันติด ในใจนี่นะในยาวนี่นะ โอ้แมน รู้
มันหนักเนาะผู้เฒ่า โอ้โอ้โอ้
เขาบอกพี่เอ้ยผมเป็น
คุณขอคือมันตีว่ะ
เขาเวลาว่าเขาว่าอะไรเขาคือเอ้ยโอ้ย เอ้ยนั่นน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอามันบ่ไปเด้นั่นไม่เล็กมันงอเด้
มันถึงกี่ปมมา
จะบอกแล้วจะบอกแล้ว
ยกแล้วยกแล้ว
พูดนี่
ไปจะบอกแล้ว เออเอาเลยเอาลูกลง เออโอ้ยของคือนะ โอ้ยของคือ อีหยังบอก
บอกดูเลยผมไปไปยังลูกเจ้านี่
ไปร้านนะร้านนั้นร้านนี้
เออเออนั่น
เออคือแล้วคือแล้ว โอ้ยของคือ โอ้ย
มันจะรู้แล้วแต่มันบอก
มัน
นี่แหละเด็กหน่อยเนาะ
ดูแล้ว
โอ้โหยังวะ
สิ้นขอบไปเลย
เออตั้งความไว้กับความพูดก่อน เอาไปไหนล่ะ เดี๋ยวแถวรุดหรอก
ไม่เสียบูเลย
ว่า
เสียกระรอมั้งไง
แถวมันเบิด เราเข้าแหลก ก็ต้องออกตัวนั่นมาก่อน
รวมเล่นมึงว่ามัน นี่มันเสีย
ต้องออกสลักมาก่อน เหยียบปูอ่ะ ปูหายมาเลย
ที่แก้มคานี่มัน เล็กใหญ่เล็กใหญ่กว่าลูกอ่ะ เออมันบอก
เฮ้ยเหยียบปูฆ่าเลยวันนี้
โอ้
เนี่ย
ยหัวหน้า
เล็กหน่อยเนี่ย
เอาพี่
ตุ๊บ นี่น่ะ เห็นไหมทุกคน มันตัวเดียวกันกับตัวนี้นะนี่ มันขาดเลยดูอะ แต่พรุ่งนี้จะไปหาอันดีๆเอามาใส่ อันนี้วันที่เฮียมาอยู่ เราก็เลยได้ซื้ออันนี้มาใส่ แต่แจ้งเฮียไปแล้ว อึบอึบอึบ เอาไว้นี่ก่อนอึชไว้นี่อยู่ก่อนนะ อ่ะตักไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยแก้ไขสถานการณ์ทีหลัง
เอาไป ไปเยอะถอยถอย ฟันเจ้าปีศาจก็จะหมดแล้วนะทุกคนค่ะ เหลือเล็กๆเอง คอยดูอ่ะ เจ๊พึ่งว่าเหลือกระติ๊ดเดียวเองนะฟันปีศาจน่ะ คอยดูนะคะ นั่นน่ะ เห็นไหม ไม่คมแล้ว เพราะว่าสระลูกนี้นะมันเป็นหินด้วยนะทุกคนค่ะ ดูว่าทีนี้มันก็สึกเร็วเนาะ ฟันปีศาจน่ะ ด้วนละ <laughs> เอ้ย เจ้าแมวฟันด้วนนะ ดูที่ ดูเสียงที่ทุกคนค่ะ แผ่นหินอยู่ด้านล่างนี่คงจะหนาปึกเลยแหละเนาะทุกคนเนาะ ว่าไหม ดูอะ ไปดูนะคะ เอ้ย ควันออกเลยทุกคนเอ้ย อ่ะ ไปแล้ว เออ เสียวฟัน อ้าย เสียวฟันดิ โอ้โห ขูดไม่ได้เลยค่ะทุกคน นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห ฟันหมดแล้ว เสร็จงานสระนี่ไหมเนาะ ใส่ได้เปลี่ยนเร็วๆนี่แหละ ดูไปแล้วนี่ ใช่ไหม ใช่แหละเนาะ อ๋อ บ๊ายบายค่ะ เจ๊พึ่งขอบ๊ายบายกับ FC ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจและส่งกำลังใจมาในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งสั่นกริ๊งๆให้เราด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ ไป เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาไป เจ๊พึ่งจะพาไป เจ๊พึ่งจะไปแจกตั๋วแล้วนะจ๊ะ FC จ๋าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ